โอ้เป็นไปได้ยังไงครับท่านผู้ชมฮะนี่เขาบอกว่าวันเสาร์เหงาได้ไง หาดบางแสนครับท่านผู้ชม นะชาว TikTok เขาถ่ายคลิปแล้วก็แชร์ไว้วันเสาร์เหงาได้ไงคนโล่งเลยไม่มีคนเลย นะปกติวันเสาร์คนมันจะเยอะไม่ใช่เหรอ นะหาดบางแสนครับท่านผู้ชมโล่งแล้วตอนนี้โอ้โห นะ โอ้โหนี่เศรษฐกิจมันไม่ดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนะ แทบอยากจะไม่เชื่อสายตาตัวเองท่านผู้ชมนะ มันจริงขนาดนั้นเหรอมันน่าจะมีคนอยู่บ้าง ไอ้เมนก็ไม่อยากจะเชื่อนะ นะครับแต่เขาถ่ายมาอย่างเงี้ยเขาบอกวันเสาร์เหงาได้ไง นะ ใครอยู่บางแสนนะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่ามันเงียบจริงไหมหรือแต่จริงๆมันก็น่าจะเงียบจริงๆแหละเพราะว่าอะไรครับ เพราะเศรษฐกิจมันแย่นะคนมันไม่มีตังค์ไปเที่ยวนะฮะ นะอย่าว่าแต่เสาร์อาทิตย์วันธรรมดาก็เงียบนะครับ วันธรรมดาก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละนะ โอ้โหดูครับโล่งโจ้งเลยนะ โอ้ช่วงนี้หน้าฝนด้วยหน้าฝน น้ำทะเลก็จะอันนี้หน่อยนะไม่ค่อย จะใสเท่าไหร่ถ้าเป็นหน้าหนาวที่น้ำทะเลจะใสสะอาด นะโอ้เจ้าช่วงนี้ มิถุนาเมษาโอ้มีใกล้สงกรานต์ด้วย นะเดี๋ยวสงกรานต์คนก็เยอะละมั้งนะครับเดี๋ยววันหลงวันไหลอะไรอีกนะ นะโอ้โห เอาอดทนนะอดทนนะอดทนรอหน่อยเดี๋ยวก็สงกรานต์แล้ว นะ นะครับแต่ใครไปเที่ยวบางแสนนี่ต้องอันนี้นะต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะเจอไข่เจียวจานละ100 <laughs> นะอาจจะเจอ อาหารแพงนะครับต้องถามราคาเขาก่อนร้านไหนที่มัน ร้านที่แบบริมหาดอะที่มันไม่ติดราคาต้องถามราคาเขาก่อนเพราะไอ้มินเคยไปนะครับเคยไป กินไข่เจียวแล้วนะจานละ100สะดุ้งโหยงเลยนะ กิน3อย่าง300นะไม่ถามราคาคือเขาไม่ได้ปิดใต้ราคาก่อนไง ก็ต้องระวังให้ดี นะครับ ทางที่ดีก็ควรจะ เช็คราคาให้เรียบร้อยก่อนสั่งจะได้ไม่ดราม่ากัน นะ โอ้โห นะ สะดุ้งโหยงเลยแล้วยิ่งสมัยนี้ยิ่งของก็แพงด้วยนะครับ นะ ของแพงด้วยอะไรแพงด้วยก็อาจจะเพิ่มเป็น120แล้วตอนนี้นะ โอ้ นะแล้วก็ใครไปนั่งเก้าอี้เนี่ยต้องระวังนะเพราะว่าบางทีเขาก็คิดเหมานะครับเราอย่างเราไปนั่งตัวหนึ่งเนี่ยใช่ไหม50 บาทใช่ไหม แต่บางทีเขาคิดเหมาเขาคิดว่าเราเนี่ยนะนั่งเหมา4ตัวสมมตินะไปกัน2คน นะ ใช่ไหมเขาไม่ได้คิดคนละตัวนะเขาคิดเหมา4ตัวเพราะว่านั่งจองตรงนั้นนะ อันนี้ก็ต้อง ตกลงกับแม่ค้าดีๆนะบางที่เขาก็คิดเหมาบางที่เขาก็ไม่คิดเขาใจดี นะครับ นะแต่บางที่เขาก็คิดวันเสาร์อาทิตย์นะเขาคิดเลยคิดเหมาเลย นะ สองสี่ตัวก็200แล้ว นะ ว่าอาจจะหมดเป็นพันก็ได้นะครับไปเที่ยวบางแสน นะต้องระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ก็เตือนนะสำหรับคนที่ไม่เคยไปนะครับต้องถามราคาให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนั่งเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าน่าจะนั่งเฉยๆนะเดี๋ยวเขาก็จี้นะแม่ค้าเนี่ยชอบจี้ให้สั่งนั่นสั่งนี่นะครับ เราไม่สั่งก็ ชอบจี้อยู่นั่นแหละนะ เห็นไหมต้องสั่งน้ำแข็งต้องสั่งกับข้าวต้องสั่งอะไร นะครับ มันเป็นอย่างนั้นไงคนก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปกันนะครับ ต้อง ปรับปรุงตัวใหม่นะแม่ค้านะครับอย่าไปอันนี้ลูกค้ามากนะ ไม่งั้นคนไม่ไปนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ